อ่ะสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดแชร์นะ จะเป็นแชร์ของตัวนี้นะครับเนาะผมก็จะทำการเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับว่าอ่าแชร์ตัวนี้นะครับจะเพิ่มกันยังไงนะครับ ก็ดูผมได้เลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นไปก่อนนะอ่าแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า เอส เอ็ม เอ็ม Dollar นะครับแบบนี้นะอ่าแล้ว Enter ไปได้เลยนะครับ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่ตัวแรกเนาะก็จะเป็น เอส เอ็ม เอ็ม dollar dot com ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีนะ ก็สามารถใส่รหัสไปได้เลยนะครับ แล้วก็ลงชื่อใช้เนาะอ่าหรือจะมาลงชื่อใช้ด้วย Google ก็ได้นะครับ ตอนนี้เขาก็มีแล้วนะครับ ลงชื่อใช้ด้วย Google เนาะอ่าแล้วก็ทำการสมัครใช้งานนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ อ่าก็ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ทุกคนสามารถกรอกให้ครบถ้วนได้เลยเนาะอ่าอีเมลก็มั่วได้ชื่อผู้ใช้มั่วได้นะครับ แต่ก็ต้องทำการจดเอาไว้กันด้วยนะ กันเราลืมนั่นเองนะครับ ทุกคนก็จดเอาไว้กันด้วยแล้วกันอ่าแล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับ เมื่อทำการกรอกครบถ้วนแล้วนะครับทำการติ๊กด้วย แล้วก็ทำการสมัครใช้งานไปได้เลยนะครับอ่าเราจะมาลงชื่อเข้าใช้ให้ดูนะครับ อ่าเมื่อเราล็อกอินมาแล้วนะครับ ทุกคนก็ดูที่หมวดหมู่กันนะครับ หมวดหมู่ก็จะเป็น Facebook นะครับ เป็น TikTok นะครับ เป็น ไอ จี อ่าหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี YouTube ไลน์ นะครับ Shopee Telegram Twitter นะครับเนาะอ่าก็จะมีหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ในหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะอ่าก็จะเป็นเพิ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มวิว เพิ่มแชร์อ่าคนคอมเมนต์ คนดู live stream นะครับเนาะก็จะมีเหมือนกันนะครับสำหรับคนดู live stream ดันดัน อ่าดัน live stream ของเรานั่นเองนะครับ เป็นประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาในหัวข้อ Facebook นะครับเนาะแล้วหาคำว่าเพิ่มแชร์โพสต์ตัวนี้อ่าแล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือกเลยนะครับว่าต้องการราคาตัวไหนนะครับ หรือว่าอ่าต้องการคุณภาพแบบไหนนะครับ สามารถเลือกกันได้เลยนะครับ ตรงหัวข้อบริการตัวนี้นะอ่าผมจะเป็นเลือกหัวข้อแรกไปนะครับ แล้วก็เจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับ กดไปที่วันที่และเวลาของโพสต์นั้นนะอ่ากดไปเลยนะครับ แล้วก็ปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะนะครับทำการก๊อปลิงก์ด้านบนแล้วก็วางได้เลยอ่าแล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนยอดแชร์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มเนาะขั้นต่ำก็อ่าอยู่ที่สองร้อยนะครับสูงสุดก็แสนหนึ่งค่ะผมก็ปั๊มขั้นต่ำไปพอค่าใช้จ่ายขึ้นมาทุกคนนะครับ กดส่งได้เลย อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนทำการอ่าแค่รอยอดแชร์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูยอดแชร์เดิมนะอาจจะเป็นหกร้อยแปดนะครับให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับอ่าแล้วผมจะมาแนะนำเว็บไซต์กันต่อนะ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเราด้วยเนาะอันนี้เลขออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งซื้อไปล่าสุดนะครับ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ ก็แจ้งเขาไปได้เลยอ่าแล้วเจอหัวข้อวันที่นะครับเนาะ จะมีเวลาบอกนะครับ เราซื้อสั่งซื้อเวลาไหนวันวันไหนนะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายนะครับ บริการกับสถานะของระบบก็บอกหมดเลยนั่นเองนะครับอ่าหัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับ อ่าการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่สี่ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับ ก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับ ตอนนี้ยอดแชร์ก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น เก้าหกหก แบบนี้เลยเนาะอ่าสำหรับยอดแชร์ก็ไวมากๆเลยนะครับเนาะตัวนี้อ่าถ้าใครนะสนใจที่เพิ่มยอดแชร์แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเพิ่มอ่ายอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามแรงต่างนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้ก็ได้เลยเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใช้งานเว็บไซต์ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ